สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอัปเดตการทดลองเลี้ยงหอยปัง เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง นะครับ หอยโข่งนาก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ หก ธันวาคมหกสาม นะครับ วันนี้ก็ ทำการย้ายหอยนานะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะย้ายหอยนานะครับ ที่ เกิดจากการเพาะเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นหอยนาที่เลี้ยงเองนะครับ เพาะจากไข่เลยนะครับ ก็จะย้ายไปลงกระชังนะครับ ไม่รู้ว่า จะเลี้ยงได้หรือเปล่านะครับ ในกระชังน้ำนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าผมจะต้องใช้บ่อนะครับ จะต้องตากบ่อนะครับ เพราะว่าต้องเตรียมตัวจะเพาะกบนะครับ ต้องตากบ่อประมาณเดือนสองเดือน นะครับ ก็ นะครับหอยนาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไซส์นะครับ ก็มันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ หอยนานี่ ผมบอกเลยนะครับ อัตรารอดน้อยมากนะครับ น้อยมากๆนะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ ไข่นี่ได้เยอะนะครับ เป็นพันนะครับ แต่ว่าลูกหอยเนี่ยเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะในบ่ออนุบาลอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับกำลังย้ายอยู่นะครับ เนี่ยก็มีไม่เยอะนะครับ ก็บางรุ่นก็ตัวใหญ่แล้ว อัตรารอดน้อยนะครับ เนี่ย อันนี้จะเลี้ยงจากไข่เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยรอดแค่นี้นะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ ที่เหลือรอดมาเนี่ย เหลืออยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็จะมี ตรงบ่ออนุบาลตรงนั้นอีกหน่อยนึง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ไว้ในนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องปล่อยน้ำแล้วก็จะจับ มันยังมีเหลืออยู่อีกนะครับ แต่ว่ารอดไม่เยอะนะครับ เหลือไม่เยอะนะครับ เนี่ยนะครับ เหลือประมาณเนี้ย นะครับ ที่ใครคิดจะเลี้ยงหอยนาเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับ ต้องหาข้อมูลดีๆนะครับ ศึกษาดีๆก่อนนะครับ ก่อนจะลงทุนนะครับ ของมีชีวิตเนี่ยเรา เหมือนที่ผมบอกนะครับ ของมีชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทดลองเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงหอยปังกับหอยนานะครับ ก็คือดูแล้วหอยปังเนี่ยน่าจะโอกาสรอดมากกว่านะครับ หอยนาเนี่ยโอกาสรอดน้อยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเลี้ยงไม่ได้นะครับ มันอาจจะเลี้ยงได้นะครับ แต่ว่าวิธีการเลี้ยงของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะเท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ หอยนาเนี่ยผมรอดน้อยนะครับ ได้ประมาณ ขนาดนี้เองนะครับ <laughs> นิดหน่อยเองนะครับ แล้วก็อยู่ใน บ่ออนุบาลนิดนึง เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับ ก็ เนี่ยครับสภาพบ่อ นะครับ ก็ อันนี้มีปลาด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นพวกปลาทับทิม อันนี้ก็จับลูกมันมานะครับ จากบ่อที่มีกระชังนะครับ พวกปลานิลปลาทับทิม นะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองพัน กว่าตัวได้นะครับเนี่ยในเนี้ยจับมานะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปเลี้ยง ที่นู่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีบ่อใส่นะครับ เพราะว่ามันพาไปเจาะกระชังหมดนะครับ เนี่ย นะครับหอยนาอันนี้ก็จะเป็นบ่อที่เคยเลี้ยงอยู่นะครับเนี่ยที่เคยเลี้ยงหอยนานะครับ นี่นะครับ ลักษณะการทำบ่อผมก็จะทำแบบนี้นะครับ อันนี้กบมันเป็นแผลนะครับมาปล่อยไว้นะครับ นี่ก็บ่อหอยนาเหมือนกันนะครับอันนี้ยังเหลืออยู่นะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยแต่ว่าเหลือไม่เยอะนะครับ เนี่ย เพราะว่าผมเอาออกไปแล้วนะครับชุดหนึ่งนะครับมันก็ไอเหลือไอ้ที่มันฝังดินนะครับที่ตอนนั้นที่ไม่ได้หานะครับตอนนี้มันอยู่ในน้ำแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะย้ายไปนะครับเดี๋ยวจะต้องปล่อยน้ำแล้วย้ายมันไป นะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อหอยปังนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังนะครับตอนนั้นที่เลี้ยงนะครับ นี่คือลักษณะบ่อนะครับ ที่ใช้ทำแล้วก็เลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่ผมเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆนะครับนี่นะครับ เผื่อใครจะไปทำบ่อนะครับ เนี่ย นะครับ ตรงพื้นนี่ก็ไม่มีดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อลูก หอยปังนะครับตอนนั้นนะครับที่เอามาเลี้ยงอยู่นะครับตอนนี้ก็ย้ายไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับอยู่ในกระชังแล้วก็ปล่อยไปในบ่อดินอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายพ่อแม่พันธุ์ ไปปล่อย นะครับหอยนาเนี่ยนะครับปล่อยลงดินไปเลยนะครับปล่อยลงไอ้นี่ไปเลยส่วนลูกเนี่ยจะเอาไปลง ในกระชังนะครับในกระชังน้ำ ก็ลองดูนะครับว่าจะรอดไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกผมนะครับ นี่นะครับ วันนี้ลองเอาอาหารมาให้นะครับปกติผมไม่ค่อยได้ให้อาหารนะครับอันนี้เลี้ยงมาเป็นปีนะครับ ตัวใหญ่นะครับเนี่ย อันนี้เลี้ยงไม่เคยให้อาหารนะนานๆผมจะให้อาหารสักทีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกินซากกบนะครับที่มันตายเพราะว่ากบเนี่ย มันตายทุกวันนะครับ เลี้ยงกบเนี่ย ก็ตัวไหนตายก็มาโยนให้มันมันก็กินนะครับเนี่ยตัวใหญ่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขายเหมือนกันครับ ไว้ดูเล่นนะครับ <laughs> เลี้ยงแล้วไม่ค่อยอยากขายอะไรนะครับ แปลกเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูลูกหอยนานะครับ ไปดูลูกหอยนาที่ เหลืออยู่ในบ่อใบอีกหน่อยนึงนะครับ โอเคเดินไปเลยดีกว่านะครับ ใกล้ๆนะครับนิดเดียว เดี๋ยวผมจะถ่ายอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปต่อคลิปที่นู่นนะครับที่บ่อ กระชังน้ำนะครับเดี๋ยวจะเอาหอยนาเนี่ยย้ายไปลงบ่อกระชังน้ำก็ไม่รู้มันจะเลี้ยงได้หรือเปล่านะครับในกระชังน้ำเพราะมันไม่มีดินครับแต่ลองดูนะครับไม่เสียหาย นี่ครับนี่ก็เหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับนี่ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหอยนานี่อัตรารอดน้อยมากนะครับบอกเลย <laughs> ใครจะเลี้ยงก็ต้อง ศึกษาดีๆนะครับ แต่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยติดนะครับ ได้น้อยนะครับได้น้อย เปอร์เซ็นต์การรอดนี่น้อยมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองเอาไปใส่กระชังดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าจะต้องตักบ่อไว้นะครับบ่อนี้ที่ผมย้ายไปนี่ก็คือบ่อนี้เป็นเป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์กบนะครับเพราะว่า ผมจะต้องเอาพ่อแม่พันธุ์กบเนี่ยมาเก็บนะครับ เพราะว่าไปซื้อพ่อพันธุ์มานะครับ พ่อพันธุ์มาใส่บ่อไว้นะครับ ต้องย้ายย้ายไปนะครับเพราะว่ามันไม่มีไม่มีใส่นะครับไม่มีบ่อใส่นะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับซื้อมานะครับ ว่าจะต้องมาใส่อันนี้นะครับ ก็บอกครับบางทีทำอะไรจะทำหลายอย่าง มันจะมีที่ใส่นะครับ ทำได้แต่ต้องเตรียมดีๆนะครับ อันนี้ก็คือทดลองเลี้ยงหอยมาปีหนึ่งนะครับเกือบปีนะครับก็ได้ผลหอยปังนี่จะโอกาสรอดนี่ สูงกว่าหอยนานะครับหอยนานี่จะโอกาสรอดนี่น้อยนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นไม่ได้แปลว่ามันเลี้ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าบางคนเขาอาจจะมีวิธีที่เลี้ยงแล้วรอดเยอะนะครับ แต่ของผมเนี่ยน้อยครับผมเลี้ยงมาเนี่ยรอดน้อยนะครับ น้อยมากนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่น้อยมากเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายที่บ่อ ที่มีกระชังนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนี้ไปต่อนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อ บ่อกระชังแล้วนะครับก็จะเอาหอยไปลงนะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาลง ลงกระชังทั้งหมดเลยครับอันนี้ลูกหอยนะครับ ก่อนจะมาก็ไปหา ได้มาอีกหน่อยหนึ่งนะครับในบ่อนะครับมันฝังดินอยู่นะครับก็ไป คุยๆขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอันนี้เป็น หอยนาที่แบบ จากการเลี้ยงนะครับอันนี้อนุบาลไว้จากไข่เลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ จากไข่เลย นะครับก็นี่อีกชุดหนึ่งนะครับนี่อีกชุดหนึ่งแต่อันนี้จะตัวเล็กนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาปล่อยเลยนะครับ ผมจะปล่อยใส่กระชังนะครับ แล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์นะครับที่แบบ เหลืออยู่นะครับพ่อแม่พันธุ์ก็จะปล่อย ปล่อยลง ดินไปเลยนะครับปล่อยลงบ่อนี้ไปเลยนะครับ นี่ผมก็ปล่อยไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็เริ่มปล่อยไปแล้ว มันก็จะมีตัวเล็กด้วยนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวเล็กนี่น่าจะเป็นไข่ที่ผมไม่ได้เก็บนะครับตอนนั้น มีตัวเล็กเลยไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันอยู่ในบ่อพ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ ผมไม่เอาไปปนกับหอยที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็เมื่อก่อนนี้เคยไปปล่อยแล้วนะครับผมเคยปล่อยลงไปในนี้แล้วนะครับชุดหนึ่งนะครับรู้สึกจะใส่ไปสองตะกร้านะครับ ไม่กี่โลนะครับเหลือไม่กี่โลตายหมดนะครับ แล้วก็หอยใต้นะครับทั้งหอยใต้ทั้งลูกหอยใต้ทั้ง พ่อแม่พันธุ์หอยปังอะไรผมปล่อยลงไปหมดเลยนะครับ ปล่อยมุมนู้นนะครับ ส่วนในที่อยู่ในกระชังนี่ก็จะเป็นชุดหลังนะครับก็ลองเอามาปล่อยเลี้ยงในกระชังดู นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ลูกหอยนะครับ ลูกหอยนาเนี่ยนะครับที่ ที่เหลืออยู่ นะครับ เนี่ยเหลืออยู่นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยเลยนะครับใส่กระชังเลยนะครับ รวมไปเลยครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ นี่ ก็เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีตัวเล็กเยอะนะครับเนี่ย ตัวใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้ทั้งหมดคือที่ เลี้ยงไว้นะครับ นี่คือที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ เนี่ย จากไข่นะครับจากไข่เลย เดี๋ยวผมจะเอาลงไป ในนู้นเลยนะครับ ก็ลงลำบากหน่อยนะครับมันสูงนะครับ โอเค เนี่ยนะครับเดี๋ยวปล่อยลงไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมเทลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เทไปแล้วก็ให้อาหารไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูหอยปังนะครับ หอยปังตัวใหญ่นี่ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ให้อาหารนะครับ นี่เป็นกระชังแรกนะครับ อันนี้เป็น กระชังที่สองนะครับ อันนี้เพิ่งจะหว่านอาหารไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ มากินกันนะครับ ตอนนี้เอาอาหารมาให้นะครับ แล้วก็พวกจอกนะครับ จอกมาใส่ทิ้งไว้นะครับ เนื่องจากตอนนี้เขาเริ่มกินเก่งนะครับ อันนี้ก็กระชังที่สาม เริ่มตัวใหญ่นะครับ นี่ครับถ้าเป็นกระชังตัวเล็กนี่จะเห็นเยอะนะครับ กระชังตัวเล็กนี่ชอบลอยขึ้นมานะครับ ตัวใหญ่นี่ต้องรอเย็นๆมืดๆนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยจะเยอะนะครับ ตอนนี้ยังไม่เย็นเท่าไหร่นี่แดดยังร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยว จะพาไปดูรอบๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอไว้นะครับ โอเคนะครับ นี่ผมเดินมาจะรอบแล้วนะครับ เนี่ย เดินมาจากฝั่งนู้นนะครับ จะรอบนึงครับนะครับ เจออยู่ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่หอยปังนะครับ นะครับ ก็เดินมาเพิ่งจะเจออยู่ตัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เดินมาหนึ่งรอบนะครับ ก็เจอหอยปังแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรเพราะมันกว้างนะครับ จะหาไม่เจอ นะครับ นี่ก็มาดูหอยนาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อ๋อน้อยนะครับ น้อยรอดน้อยนะครับ ใครจะเลี้ยงหอยนาเนี่ยต้องคิดทบทวนดีๆนะครับ หาข้อมูลวิธีการเลี้ยงอะไรต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับ เผื่อจะรอดเยอะนะครับ นี่ผมได้ไข่เยอะนะครับ แต่ว่า เลี้ยงมาแล้วอนุบาลมาแล้วเหลือเหลือนิดเดียวนะครับ มันตายไปเยอะนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ตายเกือบหมดนะครับ เหลือไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์การรอดนี่หอยปังรอดเยอะกว่านะครับ เท่าที่เลี้ยงมาเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แปลว่าเลี้ยงไม่ได้นะครับบางทีหลายคนอาจจะเลี้ยงรอดนะครับ อาจจะเลี้ยงแล้วเปอร์เซ็นต์การรอดอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ผมเท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยนะครับ มันรอดน้อยนะครับ หอยปังนี่จะได้เยอะกว่านะครับ หอยปังจะได้เยอะกว่า โอเคนะครับ ก็ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ หอยปังนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง หอยโข่งนาก็เป็นสัปดาห์ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ฝาก กดไลค์ฝากติดตาม ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ